สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้แม่ไหมก็พามาดูที่สวนนะคะ อันนี้เป็นแปลงพริกนะคะ ที่แม่ไหมเป็นคนถางหญ้าคนเดียวเลยนะคะ โหเหนื่อยมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณก็สี่วันนะคะ ช่วงนี้ก็เลยหลังจากที่ถางเสร็จนะคะ ก็รดน้ำแล้วฝนก็ตกมาพอดีนะคะ ในช่วงนี้ ก็กำลังเริ่มเขียวขึ้นนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็คือโอ้โหเริ่มจะเหี่ยวเฉานะคะ ที่เห็นสายน้ำพุ่งนะก็คือไม่ได้ไปสุด แปลงพริกนะคะ จะได้แค่ครึ่งไร่เองค่ะ เพราะว่าแม่ไหมบอกให้พ่อของแม่ไหมไปซื้ออสายน้ำพุ่งมาใหม่นะคะ เพราะว่าให้ต่อไปถึงสุดปลายเลย เพราะว่าไอ้จากครึ่งไร่นะแม่ไหมก็ต้องใช้การเดินรถเอานะคะ อยู่ใกล้ๆกับแปลงสวนของแม่ไหมเลยนะคะ นี่ ตอนนี้อากาศฝนก็ครึ้มมาแล้วนะคะ เห็นครึ้มอย่างนี้ไม่ค่อยจะตกเลยนะคะ คุณผู้ชม ตกก็ตกน้อยมากๆเลย แต่ทำให้กลัวนะคะ มาแบบนี้ ทำให้กลัวว่าฝนจะตกหนักแต่จริงๆแล้วไม่ไม่แรงเท่าไหร่เลยค่ะ นี่ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าสวนของตัวเองนะคะ เพราะว่าต้องถางหญ้าพริก ถางอยู่สองที่ก็ใช้เวลาอยู่แปดวันนะคะโอ้มะละกอต้นนี้ เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะคะ ชื่นใจมากๆเลยค่ะ ทำสวนเกษตรนะคะ แบบพอเพียงเล็กๆน้อยๆนะคะ ประมาณหนึ่งงานค่ะ แม่ไหมก็ปลูกทุกอย่างเลยนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินอู้คุณผู้ชมคะมะเขือพวง ดกมากๆเลยค่ะ โห ชื่นใจนะคะ ปลูกไว้นะคะ กินไม่ทันเลยค่ะ แม่ไหมก็ไม่ได้เก็บไปขายนะคะ กะว่าให้ญาติพี่น้องแถวๆนี้นะคะ ได้เก็บกินกันนะคะ ก็ปลูกมะละกอเยอะอยู่ค่ะ มะละกอนะคะกำลังให้ผลผลิตเลยค่ะ นี่นะคะ เดินเดินมาดูที่สวนนี้ไม่ไม่ได้ทำอะไรที่สวนนี้ก็ประมาณสิบกว่าวันแล้วค่ะ ก็ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยแม่ไหมก็จะรดน้ำสองสามวันก็จะรดครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะโอ้มะมะเขือ มะเขือยาวเยอะมากๆเลยนะคะ แม่ไหมก็เก็บกินบ้างนิดหน่อยนะคะ โห ปลูกแค่ห้าต้นนะคะ แต่ว่าให้ผลผลิตเยอะค่ะ ให้น้ำเขาเยอะๆนะคะ แล้วเขาก็จะต้นโตเหมือนแบบนี้เลยค่ะ แค่ห้าต้นกินไม่ทันเลย ตรงนี้ก็ปลูกแตงไทยนะคะ แตงไทยก็ไม่รู้เป็นอะไรจู่ๆก็เหี่ยวขึ้นมาเลยนะคะ สงสัยอากาศก็คืออากาศร้อนมากๆเลยนะคะ โอ้โห มะเขือยาวนะคะ อืม เยอะมากๆเลยนะคะ ความสุขของการทำเกษตรค่ะ ทำให้เรามีความสุขคลายเครียดด้วยนะคะ แม่ไหมยกแปลงไว้นะคะ ว่าจะปลูกผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเวลามาปลูกเลยค่ะ ขอเวลาทำงานอย่างอื่นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาเข้าไร่ โอ๊ย ผ่านมาได้กลิ่นนะคะ ได้กลิ่น ได้กลิ่นแตงไทยสุกค่ะ โห ชื่นใจมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ปลูกมาเองนี่ก็ได้นี่แหละค่ะ แต่ลูกเล็กนะคะ แม่ใหม่ไม่เชื่อพ่อแม่ใหม่นะคะ ท่านบอกว่าทำไมปลูกถี่จังนะคะ มันจะเป็นลูกเหรอปลูกถี่ขนาดนี้แม่ใหม่ไม่ยอมเชื่อนะคะ ท่านปลูกมาก่อนนะคะ แต่ว่าแม่ใหม่ไม่ฟังค่ะ แม่ใหม่ก็เลยปล่อยเลยนะคะ ไม่ถอนทิ้งเลยค่ะ คราวนี้แม่ใหม่ก็จะจำเป็นบทเรียนนะคะ คือแม่ใหม่ก็อยากรู้นะคะ ว่าแม่ใหม่ปลูกปลูกตามสไตล์ของเราเนี่ย มันมันจะให้ผลผลิตไหม มันก็ให้นะคะ แต่ลูกเล็กนะคะ ให้แบบไม่สมบูรณ์เลยค่ะ เหี่ยวก็มีนะคะ แม่ใหม่ก็จะจำไว้แล้วค่ะ ก็บางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ควรจะเชื่อ <laughs> เชื่อผู้ใหญ่นะคะ ก็อย่าปลูกถี่เกินไปนะคะ แตงไทยเนี่ยแล้วก็หลุมหนึ่งก็สักสองสามเม็ดพอนะคะ แวะมาดูข้าวค่ะคุณผู้ชมข้าวที่หว่านไว้ประมาณสองวันที่แล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนก็ตกลงมาพอดีนะคะ พอให้ข้าวได้เกิด อันนี้คือต้นเฟื่องฟ้านะคะ ต้นเฟื่องฟ้าต้นนี้อายุมากกว่า สิบห้า ปีแล้วค่ะ แม่ใหม่เป็นคนปลูกเองนะคะ แล้วก็ตัดตกแต่งเองนะคะ ปีนี้ก็ตัดตกแต่งแบบนี้เพราะว่าอ่าครั้งที่แล้วมันยาวหมดเลยนะคะ ยาวมาถึงพื้นเลยนะคะ รอบเลยแล้วทีนี้พ่อแม่ใหม่ก็เป็นคนแอบตัดเลยค่ะ แม่ใหม่เห็นแล้วก็คือเสียดายมากๆเลยนะคะ แล้วก็การทำเกษตรนี้ก็ทำให้เรามีความสุขนะคะ แม้ว่าเราปลูกต้นไม้แล้วจะตายหรือว่าจะทำอะไรก็ตาย แต่ว่าเราก็ยังอ่าภูมิใจแล้วก็พยายามที่จะทำมันขึ้นมาใหม่ให้สำเร็จให้ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ